สวนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
สวนอาหารปีกไม้ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
เยอะครับที่กำไรยกอะไรครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันใช่ไหมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วแชมป์
สิบเก้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เราเจอรุ่นพี่นะฮ่องเต้เคยเจอเขายัง
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้างตอนนั้น
แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
พลิกแพ้ครับ
อืมต่อยกันนานยังอันนี้
ปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยห้า
แล้ววันนี้
ร้อยแปดครับ
อ๋อก็ทีนี้ไม่รู้ว่าปีนี้มันมาใหม่แล้วนะคิดว่าเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
อืมแล้วพี่ก็เป็นมวยสไตล์อะไร
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เดินออกหนัก
คือต้องเบียดเลยนะเอาความสดว่างั้นเถอะเบียดรุ่นเก่านะอืมแล้วแชมป์เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ๆครับ โคราชครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับนี่ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะแล้วไฟล์ล่าสุดนี่แชมป์ต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อก
อ๋อชนะน็อกมาใช่ไหมนั้นชนะน็อกใคร
เพชรสาลิต
อ๋อเมื่อเดือนก่อนนี้ใช่ไหมใกล้ๆนี่เองใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ